เหงือกนั้นไม่มีปัญหาแต่กระดูกมันหายไปจะต้องปลูกกระดูกคือจะใช้กระดูกของตัวเองด้วยนะคะขูดแล้วก็ผสมกับกระดูกเทียมที่คุณหมอและคุณหมอก็ทำในวันนะวันเดียวกันแล้วก็ใส่รากฟันเทียมในวันเดียวกันเลย ค่ะสวัสดีค่ะชื่อเลไลภูคาพันธ์ค่ะก็รักษาก็มีปลูกกระดูกนะคะ แล้วก็รากฟันเทียมค่ะ เคยไปทำฟันอยู่ที่อังกฤษนะคะ แล้วก็มีปัญหาตลอด คือใส่แล้วก็เคี้ยวอะไรไม่ได้เลยก็หลุดตลอดไปแก้ไข 3 4 5 ครั้งหมอก็ทำไม่ได้ก็เลยตัดสินใจมาทำที่ประเทศไทยนะคะก็เห็นหลานชายนะคะเขาค้นในอินเทอร์เน็ตให้เขาก็เลยแนะนำพามาที่นี่นะคะคือก็มั่นใจนะคะเพราะว่าคุณหมอดูมั่นใจมากเพราะว่า ไปที่อื่นอย่างนี้เขาก็บอกว่าต้องใช้เวลา ในการ ปลูกเหงือกแล้วก็ปลูกกระดูกก็เลยก็ว่าใช้เวลานานก็พอดีพอหลานชายแนะนำก็เลยมาที่นี่ก็เข้ามาคุณหมอก็ตรวจแล้วคุณหมอก็เลยบอกว่าเหงือกนั้นไม่มีปัญหาแต่กระดูกมันหายไปจะต้องปลูกกระดูก ก็คุณหมอก็เลยแนะนำก็เลย คือจะใช้กระดูกของตัวเองด้วยนะคะขูดแล้วก็ผสมกับกระดูกเทียมที่คุณหมอและคุณหมอก็ทำในวันนะวันเดียวกันแล้วก็ใส่รากฟันเทียมในวันเดียวกันเลยคือไม่ต้องรอว่าให้กระดูกติดก่อนแล้วจึงมาทำ รากฟันเทียมนะคะ ก็เลยว่าคุณหมอให้ความมั่นใจนะคะก็เลยทำตัดสินใจทำเลย <laughs> ไม่เลือกแล้วค่ะ <laughs> ก็คุณหมอฉีดยาชาให้เนาะไม่เจ็บเท่าไหร่นะคะ ไม่กังวลนะคะเพราะว่าคุณหมอให้คำให้มั่นใจมาก คือพอปรึกษาแล้วคุณหมอ คือตัดสินใจให้เลยก็เลย มั่นใจอ่ะมั่นใจในตัวคุณหมอ <laughs> ก็คุณหมอดูแลดีมากค่ะให้คำแนะนำดีมาก ค่ะ ก็เชื่อเพราะว่าคุณหมอไม่ลังเลอ่ะคือในลักษณะคือเวลา ให้คำแนะนำอะไรแล้วนี่คุณหมอไม่ติดขัดเลยทำให้เรามีความมั่นใจในตัวคุณหมอนะคะ ที่จะฝากให้คุณหมอทำคือก็เลยบอกว่าเลือกเอาตัวที่ดีที่สุด คือคุณหมอให้เลือกนะคะว่าจะเอารากฟันเทียมของอะไรก็ของเกาหลีของบราซิลของสวิตเซอร์แลนด์ก็เลยบอกว่าถ้าจะทำแล้วขอเลือกเอาทำที่ดีที่สุดละกัน <laughs> ค่ะก็ลองมาดูที่นี่นะคะมาปรึกษาคุณหมอที่นี่พนักงานทุกคนและคุณหมอให้คำแนะนำดีมากค่ะก็ชอบค่ะแล้วก็ขอบคุณคุณหมอมากแล้วก็พนักงานทุกคนนะคะที่ดูแลให้คำแนะนำดีค่ะ